นู่นรถจอดอยู่นู่นใครไม่จอดฝั่งไม่รู้รถเก๋ง
เหงาอยู่คนเดียวเลย
เดี๋ยว
เสียใจ
เท่าไหร่ ครับเอง
กี่ร้อยแล้วกันครับ
อ่ะ เอาไป ณตอนนี้ ได้รับแจ้งว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ2รายนะครับ ไม่มาได้ไง ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หญิงหนึ่งชายหนึ่งนะครับ ชนท้ายรถพ่วงนะครับเสียชีวิต2รายนะครับ สนับสนุนที่เกิดเหตุมูลนิธิเขตเมืองนะครับ ติดภายในเอาออกมาได้นะครับแต่เสียชีวิต2รายนะครับ สนับสนุนที่เกิดเหตุ มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์เขตเมืองนะครับ
อ้าวพี่เลี้ยว
สวัสดีครับอ้าวมาไงอ่ะ
โมมาจากกำแพงแสน
อ๋อ อันนี้คือน้องโฟนะครับ มาฝึกงาน ใช่ครับ อ้าวมา ตามมา เสียชีวิตทั้งหมด2รายนะครับหญิงหนึ่งชายหนึ่งนะครับ เบื้องต้นรับแจ้งเหตุนะครับติดภายในนะครับก่อนถึงแยกยูเทิร์นทุ่งลีนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ช่วยยื้อชีวิตนะครับทำ CPR นะครับแต่ไม่เป็นผลนะครับเสียชีวิตทั้งหมด2รายนะครับเป็นหญิง1ชาย1นะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับก่อนถึงสนับสนุนที่เกิดเหตุมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์ เขตเมืองนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
สาวหมัครที่ว.4เคลียร์ออกไปนอกเคลียร์ออกไปนอกออกที่เกิดเหตุด้วยกรณีว.4อะไรสดลงข่าวสารก็ให้ระมัดระวังด้วย
ไหลไปเลยครับไหลไปเลยไม่ต้องชะโงกดูครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับขอความกรุณาด้วยตามไปเลยครับไหลตามไปครับ
ถ่ายรูปไว้ด้วย
เบื้องต้นรับแจ้งเหตุนะครับเสียชีวิตติดภายในในที่ก็ติดภายในนะครับเจ้าหน้าที่นำออกมาได้นะครับแล้วเร่งช่วยชีวิตนะครับ จะทำ CPR นะครับแต่ไม่เป็นผลนะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ2รายนะครับเป็นหญิง1ชาย1นะครับ ชนท้าย10ล้อนะครับติดภายในนะครับ2รายจะนำออกมาได้ แต่ ช่วยยื้อชีวิตไม่เป็นผลนะครับ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับสวัสดีครับ ก่อนถึงยูเทิร์นทุ่งลีนะครับนครปฐม สวัสดีครับ เป็น18ล้อพ่วงนะครับ ชนท้ายนะครับชนท้าย18ล้อพ่วงนะครับติดภายใน2รายนะครับเจ้าหน้าที่นำออกมาได้นะครับ ช่วยยื้อชีวิตทำ CPR นะครับแต่ไม่เป็นผลนะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ2รายนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยูเทิร์นทุ่งลีครับยูเทิร์นทุ่งลีก่อนถึงยูเทิร์นทุ่งลีนะครับ ยังเยื้องกับปั๊มแก๊ส NGV นะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นหญิงหนึ่งชายหนึ่งนะครับเสียชีวิตนะครับ เป็นรถกระบะนะครับชนท้าย18 10ล้อพ่วงนะครับ ยังไม่ทราบนะครับ ตรงนี้ฝากระโปรงติดอยู่นะครับ ยังไม่ทราบนะครับว่าชื่ออะไรนะครับ เขตเมืองนี้2เคสติดต่อกันเลยนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องขอจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเรานะครับและทุกท่านจะไม่พลาดข่าวสารจากนครชัยศรีและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับครับขอบคุณครับ